ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะคลิปนี้นะคะ Mommy Tee News นะก็มีข่าวสารนะคะมาฝากเช่นเคยคลิปนี้เลยนะคะล่าสุดศบคขยายล็อกดาวน์ด่วน 29 จังหวัดสีแดงเข้มนะคะยาวไปถึง 31 สิงหาคม 64 แต่ก็มีการปลดล็อกทำได้บางกิจกรรมนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันนะคะ ในวันที่ 17 สิงหาคม 64 รายงานข่าวระบุว่ามติประชุมครม.ล่าสุดนะคะมีมติรับทราบตามมติของศบคชุดใหญ่เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 64 ที่เห็นชอบมาตรการล็อกดาวน์เคอร์ฟิวหรือห้ามออกนอกเคหสถาน 21 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกาพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้รวมทั้งเพิ่มการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโดยใช้ชุดตรวจ ATK ในกทม.และปริมณฑล เน้นให้หน่วยงานรัฐและเอกชนยังทำงานที่บ้านหรือ work from home และเห็นชอบให้ผ่อนคลายกิจกรรมให้เปิดธนาคารและสถาบันการเงินในห้างสรรพสินค้าได้นะคะ โดยมติครม.นะคะที่รับทราบนะคะเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมนะคะมีทั้งหมดดังนี้นะคะ 1 ค่ะการคงระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรและตามมาตรการเดิมวันที่ 18-31 สิงหาคม 64 2. มีการเพิ่มมาตรการและการจัดการขององค์กรอาทิการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโดยใช้ชุดตรวจ ATK ในกทม.และปริมณฑลจัดระบบการนำเข้าสู่ SI หรือ CI หรือโรงพยาบาลพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดยังคงเน้นนะคะ Work from Home ต่อเนื่องนะคะและพนักงานของภาครัฐและเอกชนที่ต้องมาปฏิบัติงานขอให้มีการคัดกรองด้วย ATK ทุกสัปดาห์เพื่อให้มีความพร้อมก่อนการคลายล็อกดาวน์เตรียม Company Isolation สำหรับหน่วยงานที่มีพนักงานเกิน 50 คนเร่งรัดการฉีดวัคซีนให้มีความครอบคลุมอย่างน้อย 80% นะคะ 3 ค่ะให้ประชาชนองค์กรสถานประกอบการสามารถตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้ด้วยตนเองโดยรัฐสนับสนุนให้มีการใช้อย่างทั่วถึงและเน้นย้ำให้ประชาชนใช้การป้องกันตัวเองในทุกกรณีนะคะรวมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาร่วมจัดทำไทยโควิดพาสเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดประเทศ และข้อ 4 ค่ะปรับมาตรการในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยให้เปิดกิจการธนาคารสถาบันการเงินในห้างสรรพสินค้าได้นะคะ โดยนอกจากนั้นนะคะยังเห็นชอบรับความช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุขจากต่างประเทศในการแลกวัคซีนโควิด -19 นะคะหรือแอสตราเซเนการะหว่างรัฐบาลภูฏานกับรัฐบาลไทย และเห็นชอบการรับมอบโมโนโคลนอลแอนติบอดีจากกระทรวงสาธารณสุขประเทศเยอรมนีของบริษัทรีเจเนอรอนสำหรับการดูแลผู้ป่วยหนักโดยมีการขึ้นทะเบียนอย.ไทยแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็คือนะคะสรุปนะคะการประชุมนะคะและสรุปนะคะจากศบคล่าสุดนะคะก็คือล็อกดาวน์นะคะ29 จังหวัดสีแดงเข้มยาวไปจนถึง 31 สิงหาคม 64 นะคะยังไงเราก็ในช่วงนี้นะคะโควิดยังเยอะอยู่เราทุกคนก็ต้องช่วยกันทำมาตรการนะคะ ค่ะหากใครนะคะมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.thansettakit.com ด้วยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละ98 บาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ